ให้พี่หลังช่วยตัดขาเหมือนเดิมนะคะ นี่ทำงานเป็นทีม <laughs> ทีมเวิร์คค่ะ ผัวเมีย <laughs> เอาแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวพอเลยค่ะ สามตะกร้า เยอะ เต็มพื้นที่เลยจ้ะ มีแต่เห็ด กลุ่มนี้ทั้งทั้งสวยทั้งเยอะจ้ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้า มื้อนี้คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พาไปเก็บเห็ดจ้าทุกคน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศป่านะคะ ป่าเห็ดนะคะ ที่เราจะพาไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ
I now I remember. Cannot go here.
แต่รอนทัวร์ไปเรื่อยๆนะคะ เจอป่าไหนที่แบบดูลักษณะน่าจะมีเห็ดเราก็จอดนะคะ แต่รอนทัวร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ นี่น่าจะมีนะ
Oh, det var här ju i sten.
นี่ค่ะทุกคนจอดรถลงมา ก็เจอเลยค่ะทุกคนเห็ดมันปูจ้ะ มา อืม สวยจ้า วันนี้มีแดดนะทุกคนเนาะ แดดส่อง ดู แดดส่องสีสวยมากเลยไหม โอ้ย ยังสวยจ้ะ ยังงาม ยังงาม อุ้ย นี่จ้ะ โอ้ย เดี๋ยว นี่จ้ะ
Oh, beautiful.
Beautiful.
Oh,
Det fin.
måste finnas mera då.
Mera ลูกแต่
Här har du.
เนี่ย เยอะ Are you see? โอ้ยดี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 นี่ค่ะทุกคนดูที่กองไว้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่ มีอีกไหม มันอยู่ใต้หญ้าทุกคนนะนี่ค่ะ อู้ตัวนี้สวย อันนี้เป็นสีส้มค่ะทุกคนเลยดูจ้า ปิดรูมีอีกไหมประเดิม สวยมากค่ะกลุ่มนี้ ทุกคนค่ะ กลุ่มนี้น่าจะได้ประมาณสองตะกร้านะคะ ทุกคน ใหญ่มาก กลุ่มแบบโอ้โหใหญ่ยาว มามามาเก็บเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เก็บเลยจ้ะ กลุ่มใหญ่ ให้พี่หลังช่วยตัดขาเหมือนเดิมนะคะ นี่ทำงานเป็นทีม <laughs> ทีมเวิร์คค่ะ ผัวเมีย <laughs> คนหนึ่งตัดขาอีกคนหนึ่งก็ เพราะว่าที่เก็บ เก็บเข้า เก็บถ่ายถ่ายนี่เนาะ เก็บถ่ายมันต้องคนหนึ่งเก็บคนหนึ่ง ต้องถ่ายวิดีโอด้วยเนาะ ถ้าไม่ถ่ายเราก็ต่างคนต่างเก็บแล้วก็ตัดขาไปเลยเนาะ แต่อันนี้ทิปต้องถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ นี่ ชมกลุ่มเห็ด โอ้กลุ่มนี้ทิปคิดว่าทิปได้สองตะกร้า สองหรือสามตะกร้านะคะ กลุ่มนี้ เดี๋ยวชมความสวยความงามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพียบค่ะ เยอะมาก โอ้ไม่เคยเจอเห็ดเยอะขนาดนี้ ทิปทิปคิดว่าเมื่อวานทิปเจอเยอะแล้วนะ โอ้กลุ่มนี้ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกค่ะทุกคน เนี่ย จะเอาเก็บยังไงหมดเนี่ย เก็บไงไหวนี่ทุกคน โชคดีมากค่ะ วันนี้เอากลุ่มเดียวนี้พอเลยค่ะ กลับบ้านเลยเนาะ เก็บเสร็จกลุ่มนี้คือกลับบ้านเลยค่ะ ไม่เอาเยอะค่ะ ดู ดู ดูเห็ด เอาแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวพอเลยค่ะ สามตะกร้า พี่หลังเก็บเห็ดมันปูนะคะ ให้แกเก็บมันปูแล้วก็ค่อยให้แกมาตัดขาให้ เยอะมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหม ทุกคนบอกว่าหยุมเอาขาบ่ขาด ขา ขาไม่ขาดหมดเหรอหยุมเอานี่ง่ายจ้ะ เบิ้งจะหยุมให้เบิ้งจ้ะ เนี่ย ไม่ขาดจ้ะ เนี่ย อ่ะ ให้ดูขาจ้ะ ขายังอยู่เหมือนเดิม เนี่ย ไม่ขาดจ้ะ ถ้าหยุมเอาบ่ขาดจ้ะ ถ้าหยุมเป็นเนาะหยุมเอาหยุมเอาขาไม่ขาดเหรอ เนี่ย ไม่ขาดจ้ะ เนี่ย ถ้าหยุมเป็นจ้ะหยุมเป็นแบบเฉียงเฉียงจ้ะเนี่ย เห็นไหม ไม่ขาด ไม่ช้ำ ไม่ขาดไม่ช้ำ ไม่ขาดไม่ช้ำแถมถ้าหยุมเป็นเด้อจ้ะ นี่นะ เนี่ย ไม่ขาด แรกๆที่ฝึกเอ่อ แรกๆที่เอ่อหัดก็ขาดจ้ะขาดยุ้มบ่เป็นจ้ะ ยุ้มเนี่ย ฝึกมันก็จะขาดนั่นแหละเนี่ยถ้าเราไปหยิบ ไม่โดน ขาเขายุ้มบ่ถือขาจะขาด เนี่ย ไม่ขาดจ้ะ ยุ้มเอายุ้มเอา เห็ดก็ไม่ช้ำด้วยนะ เห็ดก็ไม่ช้ำ ขาก็ไม่ขาดจ้าอย่างสวยจ้า เนี่ย ให้ดู พอละ <laughs> เดี๋ยวทุกคนว่าโชว์เยอะโอเค ไปจ้ะ อันนี้ปล่อยค่ะอันนี้เห็นไหม เขาอยู่ใกล้กับเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะเขาเน่าแล้วเห็ดเน่าเนาะ เห็ด นี่จ้ามาตรงนี้จ้า จ้า เดี๋ยวที่จะหมุนกล้องนะ เชียบ มาติง นี่ ต่อตรงนี้จ้าทุกคนเห็นไหม ยุ้มให้โดนขาจ้ะ เนี่ย ถ้าไม่โดนขาก็ขาดนะเนี่ย ขาไม่ขาดจ้ะ ถ้ายุ้มเอาดอกเอาแต่ดอกก็ขาดแน่นอนจ้ะเนี่ยเห็นไหม ยุ้มให้โดนขาเขา นี่จ้ามาต่อตรงนี้ เชียแวบนี่ อันนี้ไม่เอา เห็ด พี่น้องเอ้ย ทิพย์ออนซ้อนหลายเห็ดกลุ่มนี่จ้ะ บ่เคยพอจ้ะ กลุ่มใหญ่ที่สุดแล้วจ้ะ กลุ่มใหญ่ที่สุดที่เคยเจอมานะจ๊ะ จ้ามาต่อกลุ่มนี้จ้ะทุกคนโอ้ย เยอะ เต็มพื้นที่เลยจ้ะ มีแต่เห็ด ฮะ Påse? Ja. I ha I have a only one coin in Inte påse. Inte. กลุ่มนี้ทั้งทั้งสวยทั้งเยอะจ้ะทุกคน งามพร้อมแล้วค่ะหลายพร้อมจ้ะหลายกว่าเมื่อวานอีกพี่น้องเอ้ยเนาะหลายกว่าเมื่อวานที่ทิปว่าเยอะแล้วนะ มาเจอดงนี้อู้ยดงนั้นแบบเล็กไปเลย ดงนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะเลย
Don't take the black one nu då.
Yeah.
Because that is too wet.
Yeah. I know.
You want sax eller?
Yeah. No, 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 no. No, no. You can't have that.
Ja, vi får låda till dig då.
Hmm? In full. Maybe two road, ah.
Ja, vi maybe färdiga today.
Fair, dear. Not go <laughs> the wood.
Mm.
<laughs> Fair this. Fair this.
And barbecue today maybe.
Yeah.
I have something.
Yeah. Okay, I can. Uh, คือป่าเดียวค่ะ มาจุดเดียวพอเลยค่ะ วันนี้น่าจะได้เต็มกล่องสองกล่องนะคะ พอเลยค่ะ วันนี้ เอาแค่กลุ่มเดียวแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะ ไปพักผ่อนเนาะ เรามาแบบทริปมาแบบพักผ่อนด้วยนะคะ แบบเราวันพักผ่อนของพี่หลังนะคะไม่กลุ่มนี้พอเลยจ้ะ เก็บเสร็จก็กลับบ้าน เยอะค่ะ เดี๋ยว <laughs> เก็บเสร็จก็กลับบ้านเลย เพราะมันเยอะนะต่อกลุ่มนี้ นี่คือเห็ดกลุ่มเดียวกันนะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ เพราะว่าแต่ที่ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ทุกคนเห็นยกกลุ่มเนาะ เดี๋ยวรีวิวนาน เดี๋ยวทุกคนก็ว่าอีก <laughs> ไม่ไม่ต้องโชว์กลุ่มเห็ดเยอะ ทุกคนอยากเห็นตอนเก็บ ทิปคัดเอานะคะ ทุกคนเนาะ คัดเอาเฉพาะขาเหลือง ดอกไหนมันเริ่มไปเยอะแล้วเราก็ไม่เอา นี่จ้ะ เห็ดโอ้ย โชคดีมากๆมาเจอกลุ่มใหญ่ จ้ะ แสงแดดเนาะ แผนกตัดเรา ตัดไม่ทัน แล้วให้แกไปเอากล่องนะคะทุกคน เต็มไปสองตะกร้าแล้วนะคะ เต็มสองตะกร้าแล้วจ้ะ แต่ทิมลืมถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าพี่หลังแกรีบแกเอาเอากลับไปที่รถค่ะเดี๋ยวไปเอากล่องมาเพิ่มนะคะ เลือกเอาเนาะทุกคนเนาะ นี่ไม่ได้ค่ะ นี่ได้ อันนี้ เนี่ยเขาอยู่ในน้ำแบบ อันนี้มาก ไม่ได้อันนี้ได้นะคะ เนี่ยขาเหลืองๆเงี้ยได้ เนี่ยดูทุกคนเนี่ยทิมให้ดู โอ้ยทุกคนเห็นไหมมันแฉะค่ะ มันแฉะ เอาไปเดี๋ยวมันจะเน่า แฉะ อยู่อยู่ในน้ำ เนี่ยค่ะทุกคนดู เนี่ย คือไม่ได้เอานะผ่านผ่านเนี่ย ผ่าน ดู เห็ด โอ้ทุกคนเห็นไหม มันแฉะมากเลยเห็นไหม ดูที่ให้ดูน้ำเนี่ย โอ้ยเนี่ย เก็บไงเนี่ย แผนกตัดขา เย็บไปเย็บไป ผู้ช่วยของเรา <laughs> ตัดเร็วๆ
Yeah, yeah, yeah.
เย่เย่เย่ นี่ค่ะทุกคนมา โอ้ยเห็ดดำของแท้อันนี้ ดำจริงๆ <laughs> เห็ดดำดำจริงๆเบิ่งจ้ะ นี่ เอาจ้ะ ทุกคนเห็นเห็ดน้ำทิพย์บ่ โอ้ย ขา ขาใหญ่ นี่จ้ะ กอ กอย่างใหญ่จ้ะอันนี้ สวย น้องขาจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่อีกอ่ะ นี่ อ๋อเห็ด ที่โบเห็นได้จ้ะเมื่อกี้ จ้าทุกคน ฮะ สี่คนอยู่วัน อืมจ้ะขา สวยๆ หอยทากจ้ะทุกคนเอ้ย หอยทาก โอ้ยดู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 กลุ่มนี้จ้ะทุกคน อืม ทุกคนเห็นเห็ดไหม จ้าเจ้ากลุ่มเลย ยังสวยจ้ะ เบิ่งดอกนี่ โอ้ย จ้ะ มึง กลุ่มนี้แม่จ้ะมึง โอ้ย เอายกกลุ่มเลยจ้ะนี่ นี่ อุ้ยบังขา นี่จ้ะ เนี่ย ทาดกินจ้ะ เห็ดตรงเนี้ยทาดกิน บ่ค่อยงามปานใดจ้ะ พี่น้อง โดนทาดกิน นี่จ้ะ นี่ นี่อีกจ้ะ โอ้ยแห้งไปแล้ว